สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมโบสถ์ วัดปริวาส ที่อยู่ถนนพระรามสามนะครับ เป็นโบสถ์ที่สวยมาก ผมก็ไม่เคยมาหรอก พอดีมา งานสีดำ ก็เลยพามาดูโบสถ์ โบสถ์สวยจริงๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีโบสถ์ สวยๆลักษณะนี้อยู่ใน แถววัดในกรุงเทพลักษณะนี้ครับ โบสถ์สวยมาก อื้อหือ เป็น เป็นประติมากรรมที่สวยจริงๆ เดี๋ยวพาเดินรอบโบสถ์ เนี่ยดูประตูโบสถ์ครับ ประตูโบสถ์ ประตูโบสถ์เป็นเงิน เป็นเงินหรือเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะเขาปิดประตูไว้ ไม่ได้เดินขึ้นไป พาเดินรอบโบสถ์ครับ สวยจริงครับ สวยมาก อยู่ที่วัดปริวาสนะครับ ชื่อวัดปริวาส ถนนพระรามสาม เนี่ยครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห ทำเหมือนจน จนไม่รู้จะบอกว่ายังไง เพราะมันเหมือน มันสวยครับ ปั้นได้สวยมาก อือหือ สวยงามจริงๆครับ มีโอกาสมาชมได้เลยนะครับ วัดปริวาสครับ วัดปริวาส ถนนพระรามสามครับ โอ้โห สวย สวยต้องเอาไปลงโซเชียลจริงๆครับ สวยต้อง สวยทึ่งครับ สวยจริงๆ สวยมาก สวยมากเลย ฮะ ไม่ ไม่มีแบงค์ร้อย อ่ะ ได้นะใหม่ได้
ข้าวหมู
โอ้โห ไม่น่าเชื่อวัดสวยจริงๆ สุดยอดเลยอ่ะ อืม ดูพระพระประธานในพระอุโบสถนะครับ อันนี้ภายในพระอุโบสถนะครับ อยากอยากทราบประวัติโบสถ์เนี่ยครับผม โบสถ์นี้สร้างมานานหรือยังครับ
เอาสร้าง เริ่มสร้างมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะ
ห้าสิบ โอ้สวยสวยจริงๆครับงบหมดงบไปเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ก็หลายอยู่ครับหลายร้อยล้านอยู่เพราะว่าทำควบคู่ไปเลยโบสถ์วิหารวิหารโคตรเจดีย์
โอ้สวย อ๋อ
เราทำควบคู่กันไปเลย แต่ตอนนี้ก็เหลือตกแต่งวิหารกับเจดีย์
อืม
ส่วนโบสถ์นี่คือเราได้ใช้ทำสังฆกรรมได้แล้ว
แล้วส่วนข้างล่างที่ยังไม่ได้ใส่นี่ยังต้องทำอะไรอีกไหมครับ
ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีประติมากรรมอะไรเพิ่มแต่เราใช้งานได้แล้วนะเพราะว่าเราสามารถบวชพระได้นะ
โอ้แต่สวยจริงๆครับ
ครับ
ใช้ช่างที่ไหนครับ
หลายชุดครับหลายที่ทั้งโคราชทั้งเพชรบุรี หลายชุด
ไม่น่าเชื่อว่ามีโบสถ์สวยๆอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพลักษณะอย่างนี้
ครับ
อันนี้เขาเรียกเรียกแบบประติมา
ประติมากรรมปูนปั้น
ปูนปั้นแล้วก็
นูนสูงนูนต่ำเกี่ยวภาพต่างๆเกี่ยวกับ
แล้วไอ้ที่แปะนี่เขาเรียกอะไร
เบญจรงค์ครับ
มันจะลง
ครับ
โอ้ แล้วตรงหน้าต่างเนี่ยครับ
ตรงหน้าต่างนี้ ส่วนหน้าต่างนี้น่าจะเป็นดินบุกแต่ประตูนี่เป็นเงิน
อ๋อดีบุ โอ้ผมถือว่าผมโชคดีมากเลยพอดีมางาน ตรงเนี้ยครับแล้วก็
แวะมา
น้องเขา บอกว่าพี่ขึ้นไปดูสิโบสถ์สวยมาก
อืมครับครับ
สมัยก่อนก็ขับรถมารับของแถวแถวพระรามสามนี่แหละพวก
ครับ
พลาสติกอะไรพวกเนี้ย ไม่น่าเชื่อ สวยมาก ทีวีไม่มาไม่มาออกรายการบ้างเหรอครับมีไหม
อ๋อมีมาเรื่อยๆครับโยม
เหรอครับ
มีมาเรื่อยๆนั่งเลยครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
สาธุ
ขอบพระคุณที่ให้ข้อมูลครับผม
ครับผม
ครับ
สัพเพพุทธาปรัปตาปัจเจกนันจยังขันธังอรหันตานันเตเจนะพุทธังตังสรณังโต
สวยจนไม่รู้จะบอกว่าสวยยังไงแล้วครับ เพราะสวยจริงๆครับ สวยจน ผมพูดไม่ถูกอ่ะ ประติมากรรมปูนปั้น เป็นรายละเอียดที่สวยมาก ประตูนี้เป็นเป็นเป็นเงินเป็นเงินนะครับเงิน เงินดำ สวยจริงๆโบสถ์นี้เปิดให้ชมทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ เปิดประมาณเจ็ดโมงครึ่งปิดประมาณห้าโมงกว่า
ถ้ามีชาว แล้วอย่างชาวต่างชาติมาดูนี่ต้อง จ่ายค่าเข้าชมไหมครับ
อ๋อไม่ครับตอนเราไม่ได้เก็บค่าเข้าชม แล้วยังวัดเรายังไม่ได้โปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยครับคือใครตั้งใจมาก็มาชมได้
Unseen ครับ
ครับผม
บอกได้เลยครับ unseen
เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะคือเรายังไม่ได้โปรโมทเต็มที่ครับแต่ก็มีรายการสำคัญสำคัญมาถ่ายเรื่อยนะ มีมาถ่ายบ่อยครับ
Unseen ครับผมบอกบอกได้เลยครับ unseen มาก อันโบสถ์นี้สร้างพร้อมกับอันนี้หรือเปล่าครับ
คือสร้างพร้อมกันครับแต่ตกแต่งหลังนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ทำเป็นหลัง
อันหลังนี้เขาเรียกอะไรครับ
วิหาร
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 วิหารหลวงพ่อ
หลวงพ่อเพชร
อ๋อครับ โอ้ ผมนี่ทึ่งเลยนะเนี่ย ผมมาจากอ่างทองครับพอดี
อยู่
เนี่ยมางานเนี่ย
อยู่อ่างทองเหรอครับ
ครับมาอ่างทองก็เลย โอ้สวยสวยมากครับ มาดูด้วยตาเลยนะครับถ้าใครอยากเห็นโบสถ์สวย ที่วัดปริวาส ถนนพระรามสามครับ ซอย อันนี้ซอยอะไรนะครับ ซอยอะไรสามสิบ
ไม่แน่ใจ
ถนน ซอย นะวัดปริวาสครับกด
พระรามสามสาม
Google ขึ้นขึ้นเลยครับ ถนนสาธุประดิษฐ์ซอยสาม ซอยสามสิบ เป็นบุญตาเลยครับ สวยจริงจังเลยครับ อันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จ มณฑปนี้ยังไม่เสร็จ แต่ก็สวยครับก็ยังเขายังก่อสร้างอยู่ แต่อันนี้บอกได้เลยครับ ใครมาแล้วไม่ผิดหวัง มาชมได้เลยครับ สวยจริงจัง ปูนปั้น ปูนปั้น ติดเบญจรงค์ ผมพาเดินรอบแล้วครับ ต้องมาดูด้วยตา เรียนเชิญมาดูเลยนะครับมาดูด้วยตาตัวเองครับ เรียนเชิญมาดูที่วัดปริวาส ผมก็คง ถ่ายให้ชมได้ประมาณนี้แหละครับเพราะมันสวยจริงๆต้องบอกว่าสวยสวยจนแบบ สวยขยี้ใจ ต้องใช้คำนี้เลยครับสวยขยี้ใจ ประตูเนี่ยครับประตูเป็น เป็นเงินครับประตูเงิน รูปปั้นลายมือ ครับ ผมพามาครบแล้วครับครบรอบ เดินรอบโบสถ์แล้ว จบที่หน้าของ ท่านคนนี้ ผู้รูปหล่อคนนี้หล่อมาก ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยครับขอบพระคุณครับผม